สวัสดีครับพบกับ SELF Online Optical ครับวันนี้จะมารีวิวเลนส์กันแดดครับว่าเลนส์กันแดดของเรามันมีออปชันอะไรบ้าง ซึ่งเลนส์กันแดดของ SELF เองครับลูกค้าสามารถเพิ่มออปชันต่างๆได้ดังนี้ครับไม่ว่าจะเป็นออปชัน เพิ่มคุณสมบัติการกรองรังสี UV แต่อันนี้ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มครับทางเราเพิ่มให้เรียบร้อย เลนส์กันแดดทุกคู่ของเรามีคุณสมบัติในการกรองรังสี UV จากแสงแดดอยู่แล้วครับผม ก็จะเป็นการกรองรังสี UV 400 100% นะครับสำหรับเลนส์กันแดด SELF ของเราทุกคู่เลย และอีกออปชันหนึ่งก็คือเป็นออปชันการเพิ่มคุณสมบัติการกรองแสงสีฟ้าเข้าไป แต่จะเป็นการผสมสารกรองแสงสีฟ้าเข้าไปในเนื้อเลนส์เลย เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะไม่มีผิว coat สะท้อนสีน้ำเงินวูบวาบ เนื่องจากเป็นการผสมสารกรองแสงสีฟ้าเข้าไปในเนื้อเลนส์จะไม่ใช่การเคลือบผิวนั่นเองครับ ส่วนวิธีเช็คว่าเลนส์ตัวนี้กรองแสงสีฟ้าได้จริงหรือเปล่า ก็สามารถเช็คได้ด้วยปากกา UV ตัวนี้ครับ โดยเลนส์กันแดดตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์กันแดด SELF ที่ไม่ได้เพิ่มออปชันการกรองแสงสีฟ้าเข้าไป มีแต่ออปชันการกรองรังสี UV แค่นั้นเอง มาเริ่มทดสอบกันเลยครับ จะสังเกตได้ว่า ลำแสงเนี่ยครับจะสามารถส่องผ่านเข้าเลนส์ได้ ซึ่งแสงที่ส่องผ่านเข้าเลนส์ได้จะเป็นย่านคลื่นในส่วนของแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย แต่ย่านคลื่นที่เป็นรังสี UV จากแสงแดดจะถูกตัดออกไป จะสังเกตได้ว่าลำแสงจะถูกหดเล็กลงเมื่อถูกเลนส์กันแดดกันเอาไว้ครับผม ส่วนเลนส์กันแดดตัวนี้มีการเพิ่มออปชันการกรองแสงสีฟ้าเข้าไป ดังนั้นพอเอาเลนส์ตัวนี้กันเข้าไป เห็นไหมครับ จะเห็นสังเกตว่าย่านคลื่น ที่เป็นแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายครับจะถูกกันออกไปหมดเลย และมาต่อที่การทดสอบด้วยเครื่องกันครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้จะทำหน้าที่ปล่อยรังสีออกมาเพื่อทดสอบว่าเลนส์ชนิดนี้สามารถกรองแสงสีฟ้าได้จริงหรือเปล่า มาลอง test กันดูครับ จะสังเกตได้ว่ารังสี UV ถูกกรองออกไปได้ 100% ครับ ก็ได้ตามมาตรฐานอยู่แล้ว ส่วนแสงสีฟ้า ถูกกรองออกไปได้ถึง 85% ครับ ก็เป็นมาตรฐานของเลนส์กรองแสงสีฟ้า สรุปได้ว่าเลนส์ตัวนี้มีคุณสมบัติในการกรองรังสี UV และแสงสีฟ้าครับ เพื่อนๆที่สนใจเลนส์กันแดดของ SELF ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นแค่เลนส์กันแดดอย่างเดียว หรือจะเป็นเลนส์กันแดดที่เพิ่มคุณสมบัติการกรองแสงสีฟ้าก็ได้เช่นกันครับแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ